นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอกอย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
ไม่ไหวเพ่นพ่านทำไมต้องหาอะไรทำเดินไม่ไม่ไหวแล้วต่อไว้ก่อน ไม่ไหวแล้วหลวงคอต้องหลวงคออ้วกเออนิดนึง
บ้านนอกบ้านนาฝุ่นกันเยอะอย่างนี้แหละรถมันวิ่งกันเยอะมันไม่เกรงใจกันหรอกเอ้าไอ้หนุ่มหนาวเหรอบ้านนอกอารมณ์มันแรง กินเข้าไปเยอะดิลืมไป การรีดผ้าเนี่ยน้ำมันต้องฉีดชุ่มๆเหมือนตั๊กแตนทอดเสื้อจะมีกีบงงสวยงามสง่าหน้าใส เอ้าไอ้หนุ่มอยากรีดสูตรไหมนะถ้าอยากรีดถอดแฝงไว้ตรงเสาเลยเดี๋ยวกูรีดให้
น้ำบ้วนปากเออถือก่อน